มาแล้วครับคู่นี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้าน ต้อนรับเลสเตอร์ซิตี้ ที่เขาบอกว่ากำลังมาอีกแล้ว
กำลังมาทุกทีม
<laughs> กำลังมาหลายทีมมากแต่ว่าเลสเตอร์นี่มาจริง สัปดาห์ที่แล้วโอ้โห
ก็ชนะมานะ
ชนะมา เดือดเดือด สัปดาห์นี้ไหวไหมมาเยือนเขาเวสต์แฮม
อาจจะยากหน่อย
เพราะว่า
เพราะว่าตัวรับอย่างดีแคนไรซ์ของกองกลางตัวรับเนี่ย
ครับ
เหนียวมาก
เหนียวมาก
แบบไม่เคยปล่อยใครผ่านไปเลย
เฮ้ยไม่แน่อาจจะโดนอีก
แต่ ตัวอื่นไม่ได้ไง ถ้าเข้าทางดีแคนไรซ์เนี่ยอาจจะยากแต่ถ้าเข้าทางอื่นเนี่ยอาจจะได้
<laughs> ครับ นั่นน่ะสิอาจจะได้ก็ได้ แต่ว่า เลสเตอร์ซิตี้ต้องบุกอ่ะ
ต้องมาแล้ว
ต้องเล่นเกมบุกนะถึงจะมานอกบ้านก็ต้องเล่นเกมบุกกำลังได้ใจอยู่
ตอนนี้ หลุด หลุดโซตัดชั้นแล้ว
บอลได้ใจเมดิสันเนี่ยต้องโชว์นิดนึง เซาเกตยกหูหาเองเลยถึงขั้นต้องแบบว่าแบรนเดน โรเจอร์เนี่ยถึงขั้นเรียกเข้าไปเพื่อต่อสายหาเซาเกตที่ระหว่างที่เมดิสันซ้อมแล้วไม่ได้รับสายของเซาเกต ก็เลยได้ไปบอลโลก ต้องโชว์ซะหน่อยโชว์เจ้านายนิดนึง คิดว่าน่าจะมีโอกาสหรือเปล่า
คิดว่ามีโอกาส
สำหรับแมตช์นี้
แมตช์นี้น่าจะหมัด
น่าจะมัน
เพราะว่าอันดับยังติดกันอยู่ 14-15
ใช่ครับ ก็แต่คิดว่าใกล้เคียง ทางบอลใกล้เคียงกันแต่คิดว่าเลสเตอร์น่าจะดีกว่าเล็กน้อย หรือเปล่า
แต่ก็ต้องดูกันก่อน
ครับ
เพราะว่าเวสต์แฮมก็ไม่ได้เล่นแย่เลย ก็แบบพอพยุงตัวเองแบบ
ใช่ ไม่เล่นแย่แต่ก็ไม่
มันไม่คมอ่ะ
ได้ มันไม่ดีอ่ะมันไม่คมมันไม่แบบ
มัน
มันไม่จบอ่ะ
ทรงบอลมันดีแต่ว่าไม่คม
ใช่คราวที่แล้วก็โดนว่าจะเชียร์ไปแล้วด้วยแล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซมาซะงั้น
ส่วนเลสเตอร์เนี่ยทรงบอลดีแต่ว่า ยิงได้อยู่ไม่กี่ตัว
อืมก็ต้องเป็นการแก้ไขการเรื่องของการจบสกอร์
อาจจะต้องหากองหน้าตัวเป้าเพราะว่าวาร์ดี้อาจจะลงเป็น
วาร์ดี้
super sub แทนอะไรเงี้ย
อาจจะไม่ไหวละอายุเยอะ
อาจจะต้องลงเป็นแบบ super sub
ก็น่าจะเป็นแบบนั้น
แทนอาจจะเอาพัสสันดาก้าไปแบบไปยืนไปก่อนเพื่อว่าแบบตลาด
ทำไหม
พอเปิดปุ๊บ
รอเปิด
อ่ะก็
ต้องหาตัว
ต้องหาแล้ว
ศูนย์หน้าตัวจริงตัวเป้าตัวจริง
แบบ ที่ไม่ได้แพงมากด้วย
ครับ
ก็ต้องรอดูกัน
ลองรอดูกันว่าจะได้หรือเปล่ากับศูนย์หน้าตัวเป้านั้นนะครับเพราะตอนนี้ บอร์ดเองตัวผู้รักษาประตูที่มาแทน
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วมาแล้ว
เริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากที่ชไมเคิลออกไป
ตอนแรกเนี่ยบอกว่าไม่ดีเลย
ตอนนี้ก็เร
คือแบบปล่อย
ริ่มปรับตัว
เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะ
เริ่มดีขึ้น
ก็ไม่ค่อยได้ลงเพราะแคสเปอร์ก็ลงอย่างเดียวเลย
ครับ
ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ลองรอดูครับคู่นี้น่าจะมันน่าจะใกล้เคียงกันทางบอลใกล้เคียงกันนะครับโอเคทายเลยครับ เวสต์แฮมเจอเลสเตอร์ซิตี้
คู่นี้เนี่ยเชียร์เลสเตอร์เลย
ครับ
1-2
1-2โอ้โหลูกให้1-2เองครับพอจัดไปครับ 1-3 ครับเชียร์เลสเตอร์ครับของคนไทยจัดไป3ลูกไปเลยมาแล้วต้องมาให้สุดก่อนหยุด บอลโลกครับจัดไป 1-3 ครับรอดูเลยครับคืนนี้